การเพาะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ต้องมีการบริหารจัดการแปลงปลูกที่ดีนะคะ มีการปรับปรุงคุณภาพดิน จัดการศัตรูพืช ดูแลรักษาแปลง นอกจากนี้การเลือกใช้พันธุ์พืชที่ดีก็ส่งผลต่อปริมาณและคุณภาพของผลผลิต พืชพันธุ์ดี คือพืชที่มีลักษณะที่ดีตรงตามสายพันธุ์ ไม่กลายพันธุ์ หรือผิดไปจากลักษณะสายพันธุ์ มีความสมบูรณ์ ต้านทานโรคและแมลง ตอบสนองต่อการใช้ปุ๋ยดี ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี ให้ผลผลิตตรงตามความต้องการของตลาด ทั้งด้านรูปลักษณะและรสชาติ มีอัตราการเจริญเติบโตดี ให้ผลผลิตสูง ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร การเลือกพันธุ์พืชที่ดี หนึ่ง เลือกใช้พันธุ์พืชที่ตรงตามความต้องการของตลาด สอง เลือกใช้พันธุ์พืชที่มีความต้านทานโรคและแมลง สาม เลือกใช้พันธุ์พืชที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม โดยลักษณะพันธุ์พืชที่ดี จะมีลักษณะที่ดีตรงตามสายพันธุ์ ต้นพันธุ์มีความแข็งแรง ท่อนพันธุ์มีความสดใหม่ เมล็ดพันธุ์มีความสมบูรณ์มีอัตราการงอกสูง ไม่มีเชื้อโรค และแมลงเข้าทำลาย จะเห็นได้ว่าการเพาะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีนั้น จะต้องเริ่มจากการเลือกพันธุ์ที่ดี สามารถรับชมรายการย้อนหลัง และร่วมกิจกรรมได้ที่ Facebook Fanpage รอบรู้รอบด้านการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร Smart and Strong Together เพื่อให้เกษตรไทยก้าวไกลไปพร้อมกัน